สวัสดีครับผมต้องเมืองลี้และทีมงานตลับพระ .com นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอโต๊ะเลี่ยมพระ พลาสติกกันน้ำ ในแบบของผมนะครับจะเป็นโต๊ะไม้หรือโต๊ะเหล็กก็ได้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ กำลังศึกษาหรือเริ่มศึกษาวิธีการเลี่ยมพระพลาสติกกันน้ำนะครับ มาดูกันเลยว่าโต๊ะของผมมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยครับจุดสำคัญของโต๊ะเลี่ยมพระพลาสติกกันน้ำนะครับก็คือ แผ่นไม้เพื่อที่เราจะฉลุพลาสติกต้องทำเป็นร่องนะครับ เป็นร่องจะเล็กหรือใหญ่ เอาถนัดว่านะครับ จะไม้จะติดข้างบนหรือติดข้างล่างก็ได้นะครับแต่สำหรับผมติด ให้ขนานกับโต๊ะ เวลาเราเลี่ยม หรือตัดพลาสติก สะดวกง่ายนะครับ แล้วก็แผ่นโฟมมาติดเพื่อกันให้พลาสติกไม่เป็นรอยนะครับแผ่นโฟม มีเปลี่ยนทั่วไปนะครับจะซื้อที่ในเว็บของเราก็ได้ครับแผ่นละ10 บาทเอง โอเคครับจุดต่อมานะครับ เป็นจุดวางตะไบ เอาที่ถนัดมือนะครับ สำหรับผมหาไม้ขนาดประมาณ5 มิลมาตัดต่อนะฮะตัดแล้วก็แปะเข้าไป ต่อออกมาให้มันเป็นร่องขนาด5 มิลนะครับ วางตะไบวางง่ายๆครับเอาที่ถนัดใกล้ๆมือนี่นะฮะ ใกล้ๆมือ โอเคนะครับ มาที่วางสว่านครับเอาที่วางสะดวกมือนะฮะจะไว้ตรงขวาหรือซ้ายก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับแต่สำหรับผมไว้ตรงขวามือข้างบน ง่ายนะครับผมถนัดขวานะครับจะเอาไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดของแต่ละคน วางนะครับวางง่ายๆครับวางง่ายๆ ต่อมานะครับ ที่แขวนเลื่อยนะครับ แขวนตรงขวามือเหมือนกันนะครับผมถนัดขวา ง่ายๆครับเอาตะปูตอกเข้าไป ต่อมาเป็นกระจกนะครับกระจกเอาไว้กดพลาสติก เรียบง่ายดีนะครับ แต่ถ้าเรากดกับโต๊ะ จะทำให้พลาสติกเป็นรอย เวลาเดินน้ำยาเดินยากครับ เห็นไหมครับว่าโต๊ะของเรา ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรสูงเลยนะฮะผมทำมานี่แค่เงิน500 บาท แล้วก็ตัวนี้ก็มาประยุกต์เองนะครับ ตัดต่อเอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะครับเราจะนำเสนอต่อ สำหรับวันนี้ผมต้องเมืองลี้และทีมงานตลับพระ .com ขอแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ